แถบทางลัดของ Facebook นะครับ เราสามารถตั้งค่าเองได้นะครับ ว่าต้องการอะไร ต้องการให้ตัวไหนขึ้นมาอยู่ก่อนนะครับ แถบทางลัดของ Facebook นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูนะครับ ให้เราเข้าไปตรง Facebook ของเราก่อนนะครับ แถบทางลัดของ Facebook นะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ แถบข้างบนตรงนี้นะครับ เราสามารถตั้งค่าได้นะครับ ว่าเราจะเอาตัวไหนขึ้นมาให้อยู่ก่อนนะครับ วิธีง่ายๆเลยนะครับ ก่อนจะไปติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องลูกหมู Channel ให้ผมด้วยนะครับ ก็หลังจากที่เราเข้ามาใน Facebook ของเราแล้วนะครับ ให้เรามาแตะค้างนะครับ ตรงแถบข้างบนนี้นะครับ ตัวไหนก็ได้นะครับ ให้เรามาแตะค้างไว้นะครับ โดยที่เราจะเปลี่ยนตามสไตล์ของเรานะครับ ให้ให้เรามาแตะค้างเสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาแตะตรงปรับแต่งแถบการนำทางของคุณตรงนี้นะครับ เพื่อนๆจำจำแถบข้างบนนี้ไว้นะครับ จะเป็น สามสี่ ตัวนี้นะฮะถ้าเราแตะค้างไปแล้วนะครับ แล้วก็มาแตะตรงปรับแต่งแถบการนำทางของคุณตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราสามารถเลือกได้นะครับ ของผมมันจะมีแถบข้างบนอยู่ แล้วก็จะมีสามตัวนี้อยู่นะฮะ ถ้าเราต้องการให้ตัวไหนนะครับ เข้าไปอยู่ตรงนั้นนะครับ เราสามารถปรับแต่งได้นะครับ โดยการเอาอันนี้ออกนะครับ สามตัวข้างบนนี้ออกนะครับ วิธีการออกก็คือแตะตรงที่ปักหมุดแล้วตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆสังเกตนะครับคำว่ากลุ่มบนแถบนำทาง หรือว่าแถบทางลัดของ Facebook นะครับ จะหายไปนะครับ แล้วจะมีตัวอื่นมาแทนที่ว่าเราจะทำให้ดูนี้นะครับ วิธีการเอาออกนะครับ ให้เรามาแตะตรงปักหมุดแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาแตะตรงอัตโนมัตินะครับ แตะเข้าไปนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะหายออกไปนะครับ จากที่มีอยู่ข้างบนสามอันตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราอยากให้แถบตัวไหนขึ้นไปอยู่นะครับ เราก็แตะตรงคำว่าอัตโนมัติข้างหลังนะครับ อย่างเช่นนะครับ ผมจะให้คำขอเพื่อนๆนะครับ ขึ้นไปอยู่นะฮะ เราก็แตะตรงอัตโนมัติข้างหลังนะครับ เสร็จแล้วให้เรามาแตะตรงคำว่าปักหมุดตรงนี้นะครับ นี่นะครับ มันก็จะขึ้นไปอยู่ตรงข้างบนนี้นะครับ มีอยู่สามหัวข้อตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้เราออกมานะฮะ แล้วก็ปัดแอปทิ้งนะฮะ ปัดแอปทิ้งเสร็จปุ๊บนะครับ ให้เราแตะเข้าไปใน Facebook อีกรอบนึงนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงข้างบนนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้นะ ไอที่ผมเปลี่ยนขึ้นมาใหม่เมื่อกี้นะครับ นี่แหละครับ ง่ายๆครับ เราสามารถปรับเปลี่ยนเองได้นะครับ ตรงแถบนำทางตรงนี้นะครับ หรือว่าทางลัดของ Facebook นะฮะ ง่ายๆประมาณนี้นะครับ ก็หากใครมีข้อสงสัยอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบให้นะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ